สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง First-Blog นะครับ วันนี้ก็จะแปลกหน้าแปลกตาไปนิดนึงเนอะเพราะว่าวันนี้เราจะมา desk tour กันครับ คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย desk tour ทำไม ผมก็เออนั่นแหละ desk tour ทำไม เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จริงๆก็คือแต่โดยส่วนตัวแล้วอ่ะก็คืออยากให้มาแบบลองดูว่าเออการทำงานจริงๆของผมอ่ะใช้แบบอะไรในการทำงานบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โดยโต๊ะทำงานของผมนะครับ จริงๆแล้วช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับ คือจะเป็นโต๊ะแบบยาวนะครับ built-in เลย แล้วก็มีอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บนโต๊ะของผม เรามาเริ่มด้วยที่ฝั่งซ้ายกันเลยดีกว่าครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราถ่ายทำนะครับ ที่ได้มาล่าสุดก็คือเจ้าตัว Soundpeats เอช วัน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวสามารถไปติดตามนะครับ ได้ที่ช่องอ่า The Peak นะครับ แล้วก็มี จี หนึ่งร้อย ที่ผมเพิ่งถ่ายเจ้าตัวรีวิวไปนะครับ มีโต๊ะเล็กๆนะครับ เอาไว้แบบวางฮาร์ดดิสก์วางอุปกรณ์ต่างๆเนาะ มีคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์นะครับผมก็จะใช้นะครับ เจ้าตัว MacBook Pro สิบ อ่า สิบห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ต่อจอนะครับ เป็นตัว แอล จี ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ครับ เวลาอ่าดูไทม์ไลน์ดูหนังอะไรเงี้ย ตัวนี้สะใจมากๆ แล้วก็ด้านหลังครับ ก็จะต่อผ่านเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สายก็จะแบบข้างหลังก็จะพัวพันมากๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้ก็นี่ครับ ที่เสียบบ่อยๆก็มี Type C นะครับ To เอส ดี card ที่ผมใช้บ่อยๆ มีเสียบสายชาร์จอะไรเงี้ย คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับ เจ้าตัว Bose SoundLink Mini นะครับ ไมโครโฟนที่ผมใช้เวลาผมไลฟ์อะไรเงี้ย ก็จะเป็นเจ้าตัว Fifine นะครับ เค หกเจ็ดแปด แล้วก็อุปกรณ์นะครับ จุกจิกมากมาย มีน้ำนะครับ ผมจะมีสองอันอยู่ข้างล่างนะครับ มีถาดใส่อุปกรณ์ทุกอย่าง นี่ใส่แบบใส่ทุกอย่างจริงๆนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตู้กันชื้นนี่ ซึ่งก็จะแปรผันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็เอากล้องนะครับ อ่า ไว้ที่สตูดิโอเหมือนกัน อ่า แล้วก็มันจะมีฝั่งนี้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือนี่แบบไว้วางอุปกรณ์ไว้ใส่ของนะครับ จุกจิกพวกทรงพวกสายฮาร์ดดิสก์อะไรเงี้ยที่มันใหญ่ๆครับ เอกสารต่างๆ แล้วก็มีพวกโดรนอะไรก็อยู่ในนี้ อันนี้ก็แบบพวกของที่ลูกค้าให้มาก็จะพวกกงพวกกล่องอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในนี้หมดครับ รวมถึงกระเป๋าด้วย แล้วฝั่งนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวหน้าจอนะครับ ที่เมื่อก่อนผมใช้แต่ผมเพิ่งทำพังไปก็เดี๋ยวรอทางเดลนะครับ มาเคลมว่าเออยังไงอะไรยังไงเนาะเราเข้าไปข้างในครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเออที่ใส่ต่างๆ มีอ่าที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แบบใส่กระเป๋าเยอะแยะ เพราะกระเป๋าผมนะครับค่อนข้างเยอะ แล้วข้างบนก็เป็นกล่องต่างๆเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ก็จะมีพวกกล่องต่างๆนะครับ ไว้แบบเออที่ผมซื้อมาใช้มันก็จะอยู่ในส่วนเจ้าตัวไฟนะครับ ที่ผมใช้งานคือ อันนี้มันจะเป็นห้องห้องนอนเนาะผมก็จะวางไฟนะครับ แถวๆนี้แล้วก็ยิงนะครับเบาไฟฝั่งนี้เดี๋ยวผม แคปรูปไปดูปึ้ง อ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาผมถ่ายไฟผมก็จะวางตัวกล้องเนี่ย Sony เจ็ด ซี ตัวนี้นะครับ ไว้อยู่ตรงนี้ ก็ในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่ามาอ่า desk tour สั้นๆนะครับ ว่าเออบนโต๊ะทำงานผมอะไรพวกนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ในโต๊ะทำงานแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการตัดต่อหลักๆนะครับ มีอะไรบ้างก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่เออรู้สึกว่า อยากอัปเกรดให้แบบช่องนี้จังเลยก็ติดต่อกันมาได้เนาะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วกด subscribe นะครับ ให้ผมครับช่อง First-Blog นะครับ แล้วก็ช่อง The Peak ด้วยผมขึ้นไว้ให้ ส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย